หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยไทยไทยต้องขั้นเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ไอ ดี เกมครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นเทพ .in th ลิงก์อยู่ใต้คลิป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 
เฮียนี่น้องพี่เพิ่งมาเฮ้ย
พี่เส
เขาเขาไป
อ๋อ
พี่เส
เขาไปทำ
ว่าไงจ๊ะ
ขอขอตังค์หน่อยได้ไหมอ่ะ
ศัลยกรรม
เสียงไม่พานแล้วอ่ะน้อง เสียงน้องนี่อ่ะเอาไปสักสองร้อยอ่ะอ่ะ
ผมให้เขาไปห้าพันอ่ะพี่น้อยหน้าผมไม่ได้นะ
ก็ดูเขาเรียกกูจ้าต่อยหน้ากูอีก
อ่ะ พี่เสคะขอตังค์หน่อยได้ไหม
อืม
ไอดีสี่
ชอบ
โอ้
ชอบ
ยเอาไปหมดตัวเลยน้องไงอย่างเงี้ย
แล้วพี่กูชอบแค่นั้นแหละ
พี่พูดไม่กล้าเอามาสิพี่จังเลย
เอาเลยน้อง
อุ๊ยขอบคุณครับ
โอ้ย
จุ๊บ
แล้วพี่กูชอบ
อือหือแม่งเอ้ย
แล้วพี่กูชอบแล้วพี่กูชอบ
กูเก็บไปของน้ำก่อนไหมแป๊บนึงนะ
เฮ้ยใจเย็นพี่
พี่เสดูดวงเป็นไหม
ดูเป็นมาให้พี่ดูให้นะ
อย่าแบมือ
อ่ะน้องแบมือเลยกลมๆอีกนิดนึงน้องกลมอีกนิดพอดีพี่ต้องดูดวงให้มันแบบชัดๆไงอ่ะหมอบลงนะ นั่นแหละเออหันมานี่น้องหันมานี่อือหือ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแปลกๆแล้วมันแปลก
นั่นแหละน้องเอาพี่กำลังดูดวงให้ไงโอ้น้องนี่ดูทรงแล้วนะ หุ่นเอวอย่างนี้นะน้องชะตาขาดพี่บอกให้
ๆต้องเสริมดวงต้องเสริมดวง
ต้องเสริมดวงนะไม่ถามหน่อยนะชะตาอะไรครับ
จะตาแล้วขาดอ่ะผมไม่อยากจะพูดนะพี่
ชะตา
<laughs> ผมรู้นะผมรู้นะ
พอดีอยากจะพอดีเลย
พี่ดูอยู่น้องน้องอย่าดูเรื่องแรกนี่พี่จะได้บอกไอ้เหี้ยเสียสายตาว่างไปไกลดิ
ต้องให้เขาทำภาพแบบนี้พี่พี่ต้องลองให้เขาทำ
น้องอยากดูเรื่องแรกครับแต่พี่อยากดูบัตรประชาชนนู้นะพี่อยากดูว่านางสาวหรือว่านางฟ้าครับน้อง
หรือว่านางฟ้า เปิดมาเป็นนายนี่ไม่เอานะ
โอ้โหพี่อยากจะยืมน้องสักสองร้อยเลยอะ
ไม่มีอ่ะ
พี่อยากติดหนูยังไงเนี่ยอือหือ
เอ่อก่อนไปไปก่อนนะคะพี่เส
เจอกันครับแล้วเรา
จุ๊บ
อือหือ
อิจฉาพี่ว่ะอิจฉาพี่เสว่ะ
แม่งเอ้ยกูจะได้เจอ
อิจฉาพี่เสว่ะ
อย่างงี้อีกไหมเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยกูจะมาทุกวันเลยเนี่ย
เจอผมได้ที่นี่ครับเวลาเดิม
แล้วถ้าพี่มาไม่เจอ
เจอแน่นอนมันก็อยู่ที่ว่าพี่จะมาหรือเปล่า
เอ้ยน้องพอจะมีเบอร์ไหมล่ะน้อง
อ่าได้ได้ได้
เบอร์แรกครับเบื่อแล้วหน้าจออยากมองหน้าจังเลยอะ
หกศูนย์ หก
เปลี่ยนจากเฟซเปลี่ยนจากเบอร์เฟซ
หกศูนย์สองเจ็ด หกศูนย์สองเจ็ดเบอร์พี่เสผมจำได้
หกศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ
เออมันเมมไงวะใช้เป็นว่าโทรศัพท์เฮียกูบันนอกเกินไอ้มึงเมมให้กูดิน้อง
เรียกใช้บริการได้ตลอดสิบสองชั่วโมงเลย
เอ้า ก็จีบตั้งนานขายก็ไม่บอกกู
<laughs>
ไม่เอ้ยเท่าไหร่อะ
ไม่แบบว่าแบบว่าใช่ใช่แบบว่า entertain ไงเราอยู่เป็นเพื่อน
อ๋อไอ้นาทีนะ น้องน้องแดงน้องน่าจะเงินเยอะนะทำงานเนี่ยปกติฝากเงินไว้กับธนาคารใช่ไหมฝากเงินธนาคารนะน้องได้แค่ดอกเบี้ยนะแต่ถ้าฝากใจไว้กับพี่เนี่ยได้ทั้งบัญชีเลยนะน้อง
ไม่เยอะ ตอนไหนวะพี่
เอ้าเอ้า
ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
สิบมันครับแยกกินก็ได้
จะอ่ะ สิบวันละกันตั้งชื่อสิบวันละกัน
เหมือนมึงเหวออะ
แล้วน้องอยู่อยู่ที่นี่นี่มีรถยังอะ
ขอโทษที่ผมไม่ตั้งใจ
ยังไม่มีครับหนูขับมอไซค์เย็นๆเอา
ถ้ายังไม่มีอะมาเอากับพี่ได้นะน้อง
ฮ่าพี่พี่ยังมีรถรถต้นอีกเลยพี่เต
เอ้ยมึงเงียบๆเลย น้องมีเงินใช้ยังอะน้อง
ยังไม่มีครับให้ก็ดีนะ
โอ้ถ้ายังไม่มีก็มาเอากับพี่ได้นะ แล้วน้องมีลูกยังอะถ้ายังไม่มีก็ เอากับพี่ได้นะ
มากับผม
เงียบเลยไอ้เหี้ยไอ้มุกกู
เยี่ยบเยียบ
เงียบเลยแม่งให้กูมันเซ็งวะเป็นได้แค่คนในจอแต่ไม่ดีพอต่อคนในใจวะ
เยียบ
พี่อาจจะได้ไม่อยู่ในใจก็ได้นะแต่พี่อาจจะเป็นสีดำ
อ๋ออะไรดำๆตรงไหนอะน้องพี่เป็นได้หมดอะอืมแม่งเอ้ย
ๆชูที่รู้งานไหม
เฮ้ยน้องจะคอพี่จริงอะหน้าตาลอยๆอย่างพี่เนี่ยนะเฮ้ยแต่น้องตาถึงนี่หว่านี่นี่ถ้าน้องไปเอาไอ้พวกหน้าตาอย่างนี้นะโอ้
โอ้ย ใช่ หนูไม่ยอมตาต่ำหรอกพี่
เออเนี่ยต้องตรงนี้ <laughs> เออถ่ายรูปคู่พี่ดิน้องเออไอ้ยาแม่งเอ้ยกูมียืนถ่ายรูปนี่น้องเป็นคนแรกเลยนะที่กายยืนถ่ายกับพี่นะคนอื่นๆคนอื่นนี่หายหมดเลยนะเอามึงถ่ายยังอะ
อ่ะอ่ะพี่พี่พี่หันมาทางนี้หน่อยครับทางนี้ไอ้โง่
ทางไหนทางไหนเนี่ยนี่ไหมนะ
ทางนี้ทางโต๊ะบาคาร่าทางโต๊ะบาคาร่า
นี่เหรอ
เออเออ
โอ้
พี่ไม่ได้ไม่ได้พี่พี่ขยับมาหน่อยขยับมาทางโต๊ะบาคาร่าหน่อย
น้องมันจะเห็นกูไหมเนี่ยน้อง
บอกให้มึงขยเออเห็นเห็นอ่ะอ่ะพี่พี่หันมาทางหนูพี่หันมาทางหนูเออเออเออตรงนั้นตรงนั้น
ตรงยัง
ลงไปแล้วพี่
เฮ้ยเอาเรื่อง
君の虜になってしまえばきっと。
เหมือนหล่อไอ้เวร
พี่ก็หลอนกันเนี่ยเอาปากกูเลยอ่ะ
ธรรมดาโอ้น้องจะไปนอนแล้วเซ็งเลยว่ะถ้าน้องนอนแล้วก็อย่าลืมเอากรรไกรไว้ใต้หมอนนะเราจะได้ไม่ห่างกันไกลไงน้อง
ทำไมอ่ะ
เรียบร้อยมุกนี้มันเดิน
ท้องแข็งยี่หายเลย
กู entertain ฟรีเลยกูไม่ได้อัดคลิปอะไรไว้เลยนะไอ้เหี้ย
เบอร์มา
เนี่ยไอ้สักมึงรู้ไหม
ถ้าถ้าแก้วขอได้ไหม
เฮ้ยโอ้โหถ้าถ้าเป็นน้องแก้วนะอื้อหือ
บอก
อือหือเหรอคะ
เอาเบอร์มา
น้องจะเอาเบอร์อะไรอะน้องพี่มีหลายเบอร์นะเบอร์
ไอ้แก่
เออ
ห้าห้าสี่กับห้าหกกันน้องอยากไปเบอร์ไหนอะ
ขอเบอร์ห้าหกได้ไหมคะ
โอ้โหน้องชอบรุ่นใหญ่ด้วยนะนี่นะ
ใช่ค่ะชอบค่ะ
พี่บ่าวผัวเขามาหรือเปล่า
เพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดนั่นนั่นผัวมันนะ
พี่บ้า
ใช่ค่ะ
พี่บ้าถอยมากับพี่บ้า
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
อย่าลืมไปกดออกจากเวรนะคะเดี๋ยวไม่งั้นประชาชนเขาสับสน
อ๋อได้ครับได้ครับเออไปไปกดออกเดินดีกว่านะพี่วะนะ
ปะปะปะ
รีบไปนะอันตรายนะ
ปะปะปะ
ไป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 พี่ไปไปไป
เอ๋
ครับผมไม่ครับ
เห็นสาวไหมนั่นน่ะ
ในสาวอ่ะ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
อันนี้ผู้หญิงเหรอนางสาว
ครับพี่บ้าวดูกี่บองนะ
ไม่ดูดไม่ดูดโอ้โหนางพี่นี่เขาไม่ได้เรียกเซฟน้อง
โอ้โห เขาเรียกว่า
ดูแลตัวเองเนี่ยดูนาพี่ด้วย
<laughs>
พี่นี่บำรุงนะทาครีมมากนานี่อื้อหือ โอ้ยสักอะไรเนี่ยนะขอดูไกลๆนะดิสักอะไรวะอื
โอ้
โอ้โห
ม
เต๋เจนพี่เต๋
ถึงอะไรอ่ะ
น้องหันมานี่อีกนิดนึงดิจะดูรอยสักนะ
รอยรอยซักอยู่อยู่ตรงแค่นะ
เฮ้ยพี่จะดูแถวตรงคอนะหันหันหนาวหนาวนะ
เฮ้ยพี่เซลเห็นนะโทรศัพท์พี่อะซูมอะไรอ่ะ
โอ้โหรอยสักนี่
ผมรู้ว่าพี่ดูอะไรอ่ะผมรู้นะ
สักร้านไหนเนี่ยโอ้โหน้องโอ้โหสักร้านไหนอะเนียนกิ๊บเลยอะ
โอ้โห
ดูดิขาวจ้ะเลยนะรอยสักเนี่ย
โอ้รอยสักสีดำไม่ใช่เหรอ
รอยสักรอยสักเออรอยสักสีดำไม่เหรอพี่
เอามันมี รอยขาวด้วยไงแบบลาย paint อะไรเงี้ยน้องลงสีอ่ะ
โอ้อ๋อไม่ทั้งตัวไม่มีสีนะ
นี่ไงไม่มีสีได้ไงเนี่ยตรงแขนเนี่ย
โอ้โหต้องแขน
เออโอ้โห แบบเนียนกิ๊บเลยอืม แม่งเอ้ย
ผม
เราไปหาสาวแหละ
น้องน้องสาวชื่ออะไรนะครับ
ชื่อชื่อฮาเล่ค่ะ
เออน้องฮาเลพี่ลืมตัวทีน้อง
เสร็จลองให้เขาร้องเพลงให้ฟังดิ
ลองไม่เป็นครับ
พี่
นะโห
ลองลองไม่
สอนไหมอันดับแรกเลยนะต้องไล่เสียงก่อนนะน้องน้องทำตามพี่นะ
ลองลองลอง อ่ะอะไร
ลองไล่เสียงแบบพื้นฐานก่อน
ไอ้แปลกๆละเริ่มเริ่มแปลกๆละ
พวก พวกโดเรมีอะไรเงี้ยน้องน้อง
แปลกๆละ
อ๋ออ๋อโดเรมี
โอเคเดี๋ยวพี่จะลอง test เสียงน้องนะอ้อย
โอ้ย
เอ้ ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โดดีโดโด
เอ้า มัน
แปลกแปลก
อ่าโด
โด
เร
พี่กล่องครับ
เร
มี
มี
ทำเสียงแบบไม่ใช่นะต้องเสียงแบบหยันยานนี่น้องทำเสียงแบบร้องเพลงอะน้องอะไรวะ
อ่ะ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 ม
เออแบบมีอะไรเงี้ย
ี มี
เออนั่นแหละน้องแล้วก็สุดท้ายนะโอ๊ย
อืม เดี๋ยว
อะมันไม่ใช
ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพี่บ่าวไม่ใช่
่
เอาใช่เออใช่เขาเรียกว่าวอร์มเสียงน้องเสียงสูงเสียงสูงเนี่ยเขาเรียกเสียงสูง
แล้ว
อ่าเสียงเสียงต่ำนะลองเสียงต่ำนะโอ้ย เนี่ยอันนี้คือเสียงต่ำ น้องฮาเล่
ครับครับ
ชื่อนี่น่าขี่มากเลยนะเนี่ยฮาเล่เนี่ย
โอ้โห
โอ้โอ้โห
อยากขี่ฮาเล่จังเลยอะน้อง
เป็นฮาฮาเล่
บรึ้นบรึ้น เอ
<laughs>
อบรึ้นบรึ้นเลยนะเคยได้ยินเสียงท่อฮาเล่ไหมน้องรถมันแรงอะเสียงท่อเคยได้ยินไหมตบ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 
โอ้โอ้ โอ้ยแล้ว
พี่ลาโล
ตบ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 
โอ้โห
มันดังแบบนี้เหรอพี่
พี่ลาโล
เอาจริง
โลพี่
ฮาเล่มันเสียงเงี้ยลองไปเปิด YouTube ดูดิน้องเลย รถมันแรงอะเวลารถมันวิ่งนะตบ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 
เดี๋ยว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 
เอ้ยนี่ฮาเล่เออโอ้ยแต่
มันไม่
ขี่เลยขี่เลยขี่เลย
นี่อันนี้ไม่ใช่ฮาเล่น้องฮาเล่มันจะคอยาวๆเห็นนะแบบขี่มาแบบแบบฮีกอกกฮีกอกกอกนะน้อง
โอ้โหอัน อันนี้ อันนี้แฮน นี่นี่แฮนต่ำนี่แฮนต่ำไม่ใช่แฮน
อ๋อนี่
พี่
สูง
ทำแฮนตั้มเหรอเห็นไหมดูเสียงดิลองเบิร์ดดิ
ก็กด
นี่เป็นไงพี่บอกแล้วตบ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 
มัน มันดังบรึ้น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 นะ
ฮัลโหลพี่
น้องฮาเล่จ้าออกเว้นกี่โมงจ้ะน้อง
ครับครับ อ่าออกเวรน่าจะตอนมีช่างเยอะๆครับเดี๋ยวหนูออก
ผมมึงรีบบอกคำมันเยอะๆดิ
โอ้โห
กูจะไปขี่ฮาเล่น้องกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวกูจะออกด้วยน้องสาวปกติชอบซ้อนหรือชอบขับกับน้อง
ครับ อ่าชอบขับครับ
ชอบขับโอ้พอดีเลยพี่ชอบซ้อนน้อง พี่ชอบซ้อนอืมพอดีเลยน้องเอ้ยคนเหี้ยเลยกูซะ
อืม สุดยอดสุดยอด
พี่ไม่ได้เรียกหมอนะแบบเนี้ยเขาเรียกว่า skill การคุยอย่างเชิงอันนานมาสั้นยอดเยี่ยมนะน้อง งงยาวไปหน่อยให้พูดอีกทีจำไม่ได้นะ เฮ้ยชอบรอยสักน้องว่ะไปสักร้านไหนมาวะเนี่ย
มีตั้งหลายร้านนะ
อืมอยู่นิ่งนะหูยรอยสักนี่เนียนกิ๊บเลยน้องเนี่ย ร้านน้องเนี่ยโอ้โหสักช่างไรอะช่างชื่ออะไร
สักเอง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 ครับสักเอง
สัก สักเองเลยนะตรงหน้าอกนี่สักเองเลยเนี่ย
พี่สักเอง
โอ้โห แบบ เนียนกิ๊บ เนียนกิ๊บเลยน้องเอ้ยอืมหนุนนู้นด้วยนะ
เดี๋ยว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 ไม่ไม่ใช่แล้ว
พี่หมายถึงหัวกะโหลกอะน้องสักหัวกะโหลกตรงแค่เนี่ยมันกลมๆนูนๆเลย
อ๋อ
นูนอ่องตังอะน้องรู้จักไหมนูนอ่องตังอะ เลยเนี่ย
ในบัญชีมีเท่าไหร่อ่ะ
น้ำเชียหมดแล้วน้องศูนย์บาท
บอกมีสี่แสนไม่ใช่เหรอ
โอ้โหมึงก็ดูผู้หญิงเมืองนี้ดิเจอนานี่ทักทายตังหน่อยตังหน่อย
ใช่ ใช่
เดี๋ยวนี่น้องพี่เพิ่งมาเฮ้ย
พี่เส
เขาเขาไปเขาไปทำ
อ๋อว่าไงจ๊ะ
พี่เสขอขอตังค์หน่อยได้ไหมอ่ะ
ศัลยกรรม
ใครโทรมาวะเนี่ย ว่าไงครับน้องสาว
บ่าว บ่าวได้ยินหนูไหม
ได้ยินครับน้องว่าไงน้อง
ได้ยินพี่บ่าวพี่บ่าวได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินครับได้ยินฮัลโหลน้องได้ยินพี่ไหมเนี่ย
โอ้พี่บ่าวได้ยินหนูไหม
เข้มจัดอ่ะ
ได้ยินครับน้องได้ยินมาเฮ้ย
เฮ้ยเขาน่าจะหูดับพี่บ่าวดีหูหน่อย
ได้ยินมึงได้ยินกูไหมเนี่ย
ไปด้วย
ฮัลโหล ไม่เมื่อยอะนั่งตรงนั้นนะ
ไม่ไม่เมื่อยครับไม่เมื่อยครับ
มานั่งบรรยายพี่แม่น้อง
โอ้โห
เอ๊ะ
มานั่งเล่นมานั่งเล่นในใจพี่ก็ได้นะยังวางอยู่
กลัว กลัวกลัวมันอึดอัดอะในนั้นกลัวมีหลายคน
เดี๋ยวพี่เอาออกให้หมดเลย
โอ้โห
เดี๋ยวพี่เอาออกให้หมดเลยตั้งแต่พี่เจอน้องนะพี่ก็ไม่มองใครสวยเลยเนี่ย
ช่างแก้วอ่ะ
ช่างแก้วล่ะ
ใครวะลืมแล้ว
เอ้ย
โอ้ยลืมแล้วด้วย
ลืมน้าหนูได้ไงเนี่ย
โอ้โหไอพวกมีพวกกูไม่อยากจับหรอกเนี่ย
<laughs>
ไอ้แล้วสรุปน้องน้องมีแฟนยังไงครับ
มีแล้วครับ
โอ้เหี้ยคุยตั้งนานไอสัตว์เปิดน้ำลายชิบหายเลย เย้ มึงไงมึงบอกตั้งแต่แรกว่าฮะ
<laughs>
เออมึงให้กูปั้นทำไมเนี่ย
เสียไปเปล่า
ไอพี่ไปเองยังไม่ได้งานเลยวันนี้
เป็นล่าสุด
อี
โอเคโอเค
โอ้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 คอมไม่ไหวโอ้โอ้โอ้ตกตกกระตกตกโอ้ยตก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 มากมากตกมากมากเลยคอมกูไม่ไหวแล้วครับต้องไหนต้องซื้อคอมใหม่แล้วครับ
ตัวแรงไปแล้ว อะไรเจอกู
โอ้โหผู้หญิงแย่ไอ้เหี้ยฟรีเว้ยสวัสดีครับผมสอบไหมครับ
สอมครับพี่บ่าวสอมไหมครับพี่บ่าวเรียกอะไรคะ
อ๋อมันคือราคามันขึ้นอยู่กับไอ้เนี่ยน้องราคามันขึ้นอยู่กับคำตอบอ่าน้องชื่ออะไรอะน้องชื่ออะไร
ชื่อสปายค่ะ
ต่อไป
สุดแล้วรู้เป็นอย่างนี้ต้องทำไงวะ
น้องมีแฟนยังครับ
มีเลยมีมีแล้ว
มีแล้วโอ้เก็บตังค์เลยอย่างงี้เก็บตังค์ โอ้หนึ่งหนึ่งเก้าห้าครับหนึ่งเก้าห้า
แปด ครับผม
เจ็ดอ่าแปดร้อยครับเอ้ยถ้ามีทำไมมีแฟนให้ฟรีด้วยเนี่ย
ได้ไหมคะ
ครับเข้าแล้วครับเช็ดเช็ดรถให้นะเอาเช็ดไปแล้วนะเช็ดฟรีถ้าน้องมีเพื่อนสาวๆสดๆนี่บอกพี่นะพี่ซ่อมฟรีเลยน้อง
โอเคครับพี่บ่าว
แนะนำพี่ด้วยนะน้องนะหน้าตาหล่อๆอย่างพี่มีคนเดียวนะน้อง
ครับผมเจอกันพี่บ่าว
เจอกันครับ